กับกิจกรรมในครั้งนี้ต้องบอกเลยว่าวันนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องของการลุ้นรับทองคำไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการซื้อสินค้าราคาพิเศษค่ะพรุ่งนี้ก็ยังมีเหมือนกันนะคะ
ใช่แล้วนะครับท่านไหนที่กำลังจะเดินทางกลับก็อย่าลืมฮะตอนนี้มีเวลาว่างก็สามารถไปร่วมกันอุดหนุนผู้ประกอบการกันได้เลยนะฮะของกินของฝากของใช้ครบวงจรนะฮะ
ค่ะ ถูกต้องเลยค่ะพรุ่งนี้ 13:30 น.ค่ะประมูลสินค้าราคาบาทเดียว
ขอบพระคุณด้วยนะฮะสำหรับผู้บริหารทั้ง3ท่านด้วยครับขอบพระคุณฮะ
ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณทั้ง3ท่านเลยนะคะขอบพระคุณนะคะท่านพาณิชย์จังหวัดพิษณุโลกค่ะท่านอุบลรัตน์สินตระกูลค่ะขอบพระคุณท่านพาณิชย์จังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะท่านพิสูจน์มงคลเทพและขอบพระคุณท่านพาณิชย์จังหวัดชลบุรีนะคะท่านเอกอนันต์บัวมาศค่ะนี่
โอ้โห เอามีความสุขไหมถ้ามีความสุขปรบมือหน่อยแล้ว ขอบพระคุณด้วยนะฮะสำหรับสำนักงานพาณิชย์ของเราครับจังหวัดพิษณุโลกครับนี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีฮะโอ้โห
มันจะเต็มริ้วไปหมดแล้วไหมคะไรอันคะ
มันช่างแตกต่างซะเหลือเกิน
โล่งเชียวโล่งเชียวอ่ะเดี๋ยวในช่วงท้ายนี้จริงๆเชื่อว่าหลายๆท่านเป็น FC ทราบดีอยู่แล้ว
ถูกต้องฮะ
แต่อยากจะให้ไรอันอ้อน FC อีกนิดนึงหรือใครที่อาจจะยังไม่เคยแบบกดติดตาม follow อะไรอย่างเงี้ยมีช่องทางอะไรยังไงติดตามบ้าง
อ๋อได้เลยฮะก็ฝากไว้ด้วยครับกับFacebook นะครับกาจบัณฑิตจำปาสิงห์ครับเป็นภาษาไทยนะฮะแล้วก็ IG ก็เป็น ryan นะครับ _kj ครับเอ้ย ryan n 7ตัวจำผิด
นี่ไรอันตัวจริงหรือเปล่า
เอาดีๆนะคุณ FC เขายังรู้เลย
ตัวจริงตัวจริงนะครับ ดูฝากด้วยครับ ryan 7ตัวแล้วก็
อ่ะ
_kj นะครับแล้วก็ในส่วนของเดือนตุลาคมนี้ก็จะมีละครนะฮะ
ว้า
ทางช่อง Workpoint นะครับวันที่
ว
20 ตุลา
ครับผม
เริ่มตอนแรกนะครับฝากไว้ด้วยนะฮะ
ชื่อเรื่องอะไรคะ
ชื่อเรื่องเพลงลำคำเขื่อนแก้วนะฮะ
นี่ เล่นเป็นน้องวันเสาร์โอ้โห
เล่นเป็น น้องวันเสาร์วันเสาร์วันเสาร์
อินไซต์ซะด้วยนี่
ใช่
วงในวงใน
วงในวงใน
สุดยอดมาก
อ่ะ
โอ้
และครับวันนี้เป็นไงบ้างฮะได้มาอยู่ในบรรยากาศงานของกลุ่มภาคเหนือตอนล่างหนึ่งเป็นไงบ้างฮะ
โอ้โหบอกว่าอบอุ่นมากและงานใหญ่มากและซึ่งผมชอบมากๆคือมีโดมกันแทบตลอดเลยแบบไม่ต้องกังวลเรื่องฟ้าฝนอะไรอย่างนี้เลยทุกคนสามารถเดินช็อปอย่างสบายใจเลยใช่ฮะ
ให้ไรอันช่วยอ้อน FC เผื่อจะไปอุดหนุนสินค้าทั้ง 5 จังหวัดกลุ่มภาคเหนือตอนล่างหนึ่งสักนิดนึงค่ะ
ครับผมฝากด้วยนะครับทุกท่านนะครับมาร่วมงานในวันนี้นะฮะกับงาน Land Expo นะครับถึงวันที่ 15 นี้นะครับมีของโอ้โหบอกเลยของกินเพียบนะฮะฝากด้วยของอร่อยทั้งนั้นเลยวันนี้คุณพี่ก็เอาน้ำมาให้ด้วยนะครับเดี๋ยวยังไงผมจะให้ทางบ้านแอบไปซื้อมาบ้างนะเพราะว่าเดินคงเดินไม่ได้แน่นอน
ครับผม
นะฮะก็ฝากไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ
โอเค อ่ะขอเสียงปรบมือดังกับไรอันหน่อยแล้วได้สุดหล่อด้วยฮะขอบคุณฮะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณทุกคนครับขอบคุณมากครับพี่
ว้าวเรียกว่าเป็นไอดอลของใครหลายๆคนด้วย
จริงคุณสุดยอดมากๆ
ถูกต้องฮะ
และเสียงดีมากจริงๆบอกเลยว่า
ถูกต้องฮะ
หลักแบบ100 200อ่ะเป็นแชมป์แบบ
อ่ะ
of the champ of the champ of the champ สุดๆไปเลย
ครับผมอะไรนะฮะ
นะคะ ประชาสัมพันธ์กระเป๋า
อ๋อโอเคโอเค ของใครไม่รู้เดี๋ยวเราประชาสัมพันธ์ให้หน่อย
ใครทำกระเป๋าหล่น
เอาของฮะ ของป้าหาย
แบบนี้เลยอ๋อถ้าเจอกระเป๋าแบบนี้นะคะมาส่งให้เจ้าหน้าที่ด้วยนะคะแม่
อ๋อ อ่ะ สีอะไรครับคุณแม่สีอะไร
สีนี้เลย
สีนี้เลย อ่ะใครเจอกระเป๋าแบบนี้ฮะส่งคืนด้านหน้าเวทีหน่อยนะฮะ
อันนี้ไม่ได้มุกนะคะพอดีเขามีเหมือนกัน2ใบ
เป็นกระเป๋าคู่
แต่หายไปใบหนึ่ง
อ่ะมีใครเจอส่งคืนด้วยนะครับ
ใช่ค่ะแล้วก็ประชาสัมพันธ์นะคะบัตรวีซ่าของคุณออนอุสานะคะตกอยู่บริเวณด้านข้างเวทีสามารถมาติดต่อรับได้กับเจ้าหน้าที่ของคุณออนอุสานะคะมารับได้เลยค่ะ
อ่ะ สำหรับกระเป๋าเมื่อสักครู่เนี่ยด้านในเขามีบัตรประจำตัวประชาชนอยู่นะฮะส่งคืนที่ด้านข้างได้เลยนะฮะเดี๋ยวพี่ติดต่อด้านข้างไว้นะฮะ
อ๋อ โอเค ได้เลยค่ะติดต่อเจ้าหน้าที่ด้านข้างได้ฝากด้วยนะจ๊ะวันนี้คุณไรอันไปแล้วพรุ่งนี้ยังมีศิลปินมามอบความสนุกสนานให้กับทุกท่านอีกจ้า
ครับผมไม่ว่าจะเป็นคุณฟิลกิติกรไหทองคำ
และคุณหน่อยสุทธิสาค่ะพรุ่งนี้นะคะสองศิลปินที่จะมามอบความสนุกสนานแน่นอนเวลาเดียวกันเลย 18 นาฬิกาค่ะมาชมกันได้เป็นฟรีคอนเสิร์ตแบบนี้แหละค่ะ
ใช่แล้วนะครับแล้ววันพรุ่งนี้ครับเราจะมีกิจกรรมส่งเสริมการขายนะฮะเราจะมาร่วมกันประมูลสินค้าเริ่มต้น1 บาท
1 บาท
บ่ายโมงเป็นต้นไป
ถูกต้อง
มาร่วมสนุกกันได้
ต้องรีบมาจองนะจ๊ะเพราะช้าอดหมดนะคะเดี๋ยวจะไม่ทันขนาดวันนี้1แถม1ยังจะไม่ทันกันเลยคิดดูสินะคะแล้วก็รวมถึงใครที่ช้อปปิ้งอย่าลืมนะคะฝากด้วยนะคะมาลุ้นทองคำไปพร้อมกันค่ะคูปองอย่าลืมว่าเข้ามาถึงแล้วไปลงทะเบียนก่อนนะจ๊ะเพื่อรับคูปองในการลุ้นรับทองช็อปครบ
ใช่แล้ว อ่ะ
1,000 บาทค่ะได้สิทธิ์ในการลุ้นรับกล่องสุ่มก่อน 1,100 บาทค่ะมีคูปองส่วนลดให้100นะคะและถ้าเกิดช็อปครบ 2,000 บาทค่ะคุณจะได้สิทธิ์ในการลุ้นรับทองคำอีกเช่นเคย
ครับผม
ฝนตกแล้วค่ะ ไปอันขึ้นรถแล้วค่ะ อะไรล่ะ หวัดดีหวัดดีหวัดดี ทำอะไรเนี่ยฮยัด ทำอะไร
เอามาแล้ว
ฝนตกพรำพรำ เดินทางปลอดภัยครับ
ใครกลางเนี่ยเมื่อกี้
เฮ้ยวันนี้เสื้อสีสวย
ใครกลาง
ยิ้มยิ้มยิ้ม
ยิ้มหน่อย
อายายสวัสดีละอันหน่อย
ยายวันเดียวเลยอัน
สวัสดี
จับมือพ่อดีกว่า จับมือลูกไม่ได้
ไปใกล้แม่อังหน่อย
อะไรตัวเองเลย
เอา
ใครอ่ะแม่นกอยู่ตรงนู้นแหละ
เอา
ลมหนู
หวัดดีแม่อังหน่อยหวัดดีแม่
สวัสดีแม่อังสวัสดีแม่อังสวัสดีแม่อังค่ะ หาแม่นกก่อน
ไปไหนล่ะไปไหนไม่ต้องหา
ไม่ต้องหา แม่ไม้ป้ายแดง
เนี่ยไปไม่กลับมาดิ
โอ้ เฮ้ยจับตรงนี้ดีนะไม่ต้องแย่งใคร ชักแฮนหน่อยเดินทางปลอดภัยครับ
จับมือ
จับป่าจับป่า
จับมือขาด้วย
บ๊ายบายเดินทางปลอดภัยป๋า แม่อังทักทายลาหน่อย
นอนกับพี่แม่คืนนี้พี่ค้างบางแสน
แม่ไม้ป้ายแดง
ครับผม
อันนี้ฝนตกนะคะ แอร์เซล เอาไปแล้วครับ ฝนตกพรำพำไม่ทราบเหมือนกันเขาปล่อยเราลงเขาก็ไปเดี๋ยวต้องโทรหา ฝนตกแล้วนะคะ ฝนลงแล้วค่ะฝนลง ตอนนี้ฝนเริ่มลงแล้วนะคะ
ฝนแป๊ะแป๊ะเดินไปตรงนี้เข้าไปกันหมด
หาหมวก ไม่ต้องโทรหา
รถจอดได้ไหนน่ะช่วยบริการ2,000เดี๋ยวตรงนั้น
จอดตรงนั้นตามไป ตอนนี้แม่แม่ต่อแถว แม่แม่ต่อแถว
แม่จ๋าต่อด้านนู้นนะคะ แม่ไม่แซงนะคะ ถ่ายด้วยไม่ได้ถ่ายด้วยไม่ได้ถ่ายด้วยค่ะ
แสงไม่ค่อยมี ตอนนี้แสงน้อยนะคะ แสงไม่แย่
ยายพรอยู่นี่
รถเคลื่อนแล้วค่ะรถเคลื่อนแล้ว อุ้ยตรงระวังตรงนี้ยุบนะ เนี่ยพื้นยุบนะพื้นยุบ ฝนตก ฝนตกแล้วค่ะ ฝนตกพรำพรำ ระวังเท้าตรงนี้มันเป็นหลุม
คุณแม่มันอาจจะหล่นลงไปได้นะ
ไม่รู้ว่ามันแข็งแรงไหมเดี๋ยวมันยุบลงไป
ใช่ มันอาจจะหล่นลงไปได้
มันเป็นไม้อัดอะแน่ๆเดี๋ยวจะจม เขาห้ามปีนไม่พร เดี๋ยวรถพัง
เพราะว่าถ่าย รถกันนะตอนนี้มันเสียกันง่ายนะ
ไอ้พื้นตรงนี้มันเป็นไม้อัดด้วย
ขอแม่เจี๊ยบลูกนึงค่ะแม่เจี๊ยบไม่ค่อยได้ถ่าย ลูกเราของเรายังทิ้งอยู่นู่นไม่เป็นไร เดี๋ยวแม่ไม่เจออีกหลายงานเลย
ครับเดินทางปลอดภัยครับ ระวังตกหลุมนะกลัวไม้มันทะลุ ไปแล้วครับไปแล้วครับ เดินทางปลอดภัยครับ เดินทางปลอดภัยครับ เดินทางปลอดภัยครับคุณสวย คนสวย ไฟไฟนะคะ แม่แอลต้องเต้นไปด้วย
ไม่เต้นเลยเดี๋ยวลูก
ระวังทางไม่เรียบนะแม่ แม่ดูข้างหน้าด้วย โอ้ยระวังหลุมระวังหลุมป๋า เลี้ยวแล้วค่ะ ทางเลี้ยวแล้วค่ะ วันนี้เขาจะมีมุกอะไรเนาะแอบถ่าย <laughs> ตกหลุมรักค่ะ น้องปางเขาจะอัดคลิปแล้วเขามีคลิปวจีเด็ด สวย สวยตั้งแต่ก่อนเข้างานแล้ว <laughs> เดินทางปลอดภัยครับ
เดินทางปลอดภัยนะลูก
ไหนส่งจูบหน่อยส่งจูบหน่อยส่งจูบส่งจูบแล้ว บอกให้ส่งจูบ แม่ติดใจส่งจูบ
แม่ส่งจูบ
แม่ส่งจูบ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
อ้าวทำหน้าที่แทนแม่ตุ๊กแล้วโบกรถ โบกรถแทนแม่ตุ๊กแล้วค่ะ
วันนี้เงียบไปหน่อยตุ๊กไม่มา โชคดีนะลูกชายลูกชายโชคดีนะลูก
เดินทางปลอดภัยครับ อะไรกันแต่ละคนเนี่ย
อันนี้ทำร้ายกันเองนะทำร้ายกันเอง
ไปหารถกัน โอเค บ๊ายบายค่ะ